ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี สวัสดีค่ะ วันนี้คิดดีทำดีขอพามาพบกับหมอออสหรือคุณสมานพิรมพร้อม ซึ่งชาวบ้านได้ต่างโจทย์ขานกันว่าเป็นหมอแผนโบราณที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน หมอมีอายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบสามครับ
ค่ะ มีครอบครัวมี
มีกันสามคนตอนนี้ก็คือว่าลูกนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งอายุสิบเจ็ด ก็อยู่กันสองคนเรื่อยมา ก็เลยต้องเอาอาชีพนี้มาทำกินเพราะเราเป็นคนรับจ้างไม่มีที่ทางทำมาหากิน เปิดนวดรับนวดเข้ามา สิบกว่าปีแล้วถึงสิบห้าปีฝ่าแต่ตัวตัวหมอออสเองนั้นทำมายี่สิบปีแล้วคือมันว่าเห็นคนเจ็บไข้นั้นมันเยอะไม่มีคนรักษาเมื่อตอนที่เป็นนั้นมันเพิ่งไม่มีหมอเลยต้องขึ้นมาเป็นซะเองทำให้ชาวบ้านเขาหายเจ็บหายไข้และดูแลรักษาเข้ามาตลอดรักษาคนทั่วไปโดยที่ว่าไม่คิดราคาค่างวดอะไรแล้วแต่เขาจะให้เท่า
ค่ายกครูนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่บาทค่านวดนั้นชั่วโมงละหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่ทำมาตลอด รักษาคนไข้มาตลอดโดยที่ว่าไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะ เห็นว่าคุณหมอนี้คุณหมอออสเนี่ยยังมีจิตใจช่วยเหลือเอ่อเพื่อนมนุษย์ในการที่ว่ามีการสอนการนวดใช่ไหมคะสอนเด็กรุ่นหลังยังไงคะ
สอน สอนเด็กรุ่นหลังว่า คิดดีทำดีอาชีพมี ทำให้ถูกเดินตามอาชีพที่เขาให้มาแล้วจะได้ดี
แล้วตอนนี้หมอออสยังลงมือนวดเองหรือว่าให้ให้ไม่ได้ทำแล้วให้ลูกศิษย์ช่วยนวด
ไม่ได้ทำแล้ว ถ้าพอทำไม่ไหวเพราะนิ้วมัน มันกระดูกมันคดไปหมดแล้ว ทำแต่เรื่องอื่น เป่ารักษา
ค่ะ
อ่าทำตรงนี้บอกเขาคอยนั่งบอกเขา ธรรมดาไม่ใช่แต่งตัวอย่างนี้นะถอดเสื้อตัวเดียวอยู่กับบ้าน อยู่อย่างแบบว่าเรียบง่ายคนชนบทก็ช่วยรักษาเมื่อมนุษย์ ชาติทั่วไปเพื่อเอาบุญและแผ่กุศล
ค่ะ
บุญนี้ที่ได้มานั้นหมอตั้งกองผ้าป่า ตั้งกองกฐินปีนี้นั้นจะตั้งกองกฐิน ถวายแก่วัดสว่างอารมณ์จองกฐินไปแล้วแต่ยังไม่ได้กำหนดวันกำหนดวันเมื่อไหร่แล้วจะบอกอีกทีหนึ่ง เราจะ ให้กับคนที่ไม่มีคือคือตายแล้วที่ไม่มีหีบ ไม่มีเงินซื้อหีบเราจะ ซื้อให้ตอนนี้สร้างไปให้แล้วทุกคนถ้าไม่มีมาบอกได้เลยเราจะให้
โลงศพใช่ไหมคะ
อ่าลงศพ ทำเรื่อยๆไปจนฝ่าหมอออสนั้นจะสิ้นลม
ค่ะ ท่านผู้ชมก็ได้ฟังจากหมอออสแล้วนะคะว่าเป็นหมอแผนโบราณที่ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไรนะคะ วันนี้คิดดีทำดีขอสวัสดีค่ะ ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี